แดดมีคนถามมาว่าถ้าพนักงานหมดไฟไม่ผูกพันกับองค์กร คุณภาพงานลดลง ผู้นำควรจะแก้ปัญหายังไง
จริงๆ อันนี้มันต้องแยกกันเป็น2เรื่องนะระหว่างการที่พนักงานหมดไฟแล้วไม่ผูกพันกับองค์กร กับการที่ performance ในการทำงานลดลง แยกกันอันดับแรกเนี่ยโอเคแหละถ้าพนักงานจะ burn out ทำงานแล้วรู้สึกไม่มีความสุขกับการทำงานอันนั้นเป็นหนึ่งเรื่องที่เราต้องไปปรับไปพัฒนาแหละไปดูว่าปัญหาของเขามันคืออะไร แต่ยังไงก็ตามเรื่องของ performance มันต้องถูกวัดด้วย KPI อย่างชัดเจน ต่อให้พนักงาน burn out พนักงานไม่ได้มีความสุขกับการทำงานมากมาย แต่อย่างน้อยเขาก็มีหน้าที่ deliver งานให้มันได้ตามที่มันควรจะเป็นโอเคแหละถ้างานมันจะสำเร็จแต่ตัวเขาไม่ได้มีความสุขมากโอเค หน้าที่เราคือเข้าไปช่วยเขาทำยังไงให้เขามีชีวิตในการทำงานที่มันดีขึ้น หรือโอเค ถ้าเขาไม่ happy โอเคเขาจะไปหางานใหม่ไม่ใช่ปัญหา แต่ยังไงก็ตามสิ่งที่ต้อง deliver คือ performance เพราะนั่นคือสิ่งที่ถูก commit ไว้ตั้งแต่แรกไม่ใช่มีความสุขและทำงานดี ไม่มีความสุขและทำงานไม่ดีได้ไม่เหมือนกันคนละเรื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ emotion ในเรื่องความรู้สึกกับเรื่องของ fact ที่มัน rational เนี่ยมันแยกกัน performance ยังไงก็ตามทุกคนต้อง perform อยู่แล้ว เพราะนั่นคือ job หลักของเรา